ครับสวัสดีครับพบกับหนุ่มต้อมศรัณยาฟาร์มก่อนนะครับมื้อนี้ตื่นแต่เช้าครับหน้ามันฟันยางครับมาเกี่ยวหญ้าแม่เทวีกับแม่สุดสวยครับครับนี่พามาเบิ่งหญ้าในสวยๆครับนี่ครับเดือนหนึงครับนี่ครับโอ้ยงามหลายเบิ่งเลยนะครับนี่ครับงัวควายก็กินดีครับโอ้ย ก็ปล่อยไว้จักเดือนนี้มันยาวซ้ำนี่ครับตัดงัวสองตัวนี่ครับแม่เทวีกับแม่สุดสวยครับตัดสามบ้าครับเข่งใหญ่ๆนี่ก็พอแล้วครับเบิ่งภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าครับงามละงามหลายจนล่มคำหญ้าครับนี่ครับเพิ่งตัดไปหลายมือแล้วครับเกือบอาทิตย์แล้วครับนี่ครับอีกไห้นึงตัดเสร็จแล้วครับกำลังสิขึ้นไม้ครับ สูบน้ำใส่แล้วก็สิ หว่านปุ๋ยครับ ก็สิงามขึ้นแบบฟังนี่แหละครับประมาณเดือนหนึ่งครับคันแดดดีๆนี่ก็บ่ถึงเดือนครับพอตัดมาฮอดแล้วครับวันนี้ครับสองเข่งนี่ครับเอามาให้แม่นี่ครับแม่เทวีครับ กับแม่สวยๆครับแม่เทวีเคี้ยวตุยตุยอยู่ครับเพิ่นว่าแซ่บหลายหลายครับเบิ่งครับลักษณะการเคี่ยวเพิ่นทั้งฟังไก่คุณก็สิเป็นแม่สุดสวยครับนี่ครับเพิ่นว่าแซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายเพิ่นว่าน่ะขอบคุณหลายๆครับเพิ่นว่าครับโอ้ยเบิ่งนี่ครับแม่สุดสวยห้องใหญ่ว่าเป็นห้องสองตัวพุ่นล่ะครับ